เปิด vlog มาวันนี้เต็มกราฟมากเลยบอกเลยโคตรง่วง คือเข้ายิมสภาพนี้ไม่ไหวแน่นอนอ่ะแบบต้องนอนเนี่ยผมต้องเอนปรับเบาะนอนในรถสักประมาณสัก10 นาทีอ่ะเดี๋ยวไปกินกาแฟต่ออีก ไม่งั้นไปสภาพนี้คือแบบไม่มีแรงยกอ่ะ คือเรื่องของเรื่องอ่ะ บ้านผมอ่ะก่อนเทศกาลใช่ป่ะวันพรุ่งนี้วันพ่ออย่างเงี้ยเขาก็คือแบบไม่ค่อยอยากไปกินข้าวข้างนอกไงแบบวันเทศกาลอ่ะคนมันเยอะก็เลยแบบชอบแบบล่วงหน้าเงี้ยวันนึงจะได้ไปแบบคนไม่เยอะไปถึงจะได้กินเลยไปกินตีน้อยมาครับ คือขนาดผมกินแบบเน้นโปรตีนนะเว้ยเน้นแบบพวกเนื้อ อะไรที่เป็นแบบพวกเนื้อทั้งหลายอ่ะเนื้อน่องใช่ไหมของตีน้อยอ่ะยังรู้สึกแบบโอ้โหเมาตอนนี้คือแบบเหมือนคนเมาน้ำตาลอ่ะมันจะน็อกอ่ะแบบสภาพแบบ ไม่ไหวแล้วต้องนอนสัก10 นาทีอ่ะถึงจะแบบเข้ายิมต่อ เดี๋ยวถ้าไม่ไหวผมว่าผมต้องโหลดกาแฟแล้วอ่ะ กำลังจะเคลิ้มหลับในรถเลยนึกขึ้นได้ว่าหลับในรถนี่แม่งอันตรายมากเลยนะเว้ยคือผมอ่ะเมื่อก่อนชอบสตาร์ทเครื่องใช่ป่ะแล้วก็เปิดแอร์นอนแต่ทีเนี้ย มีเพื่อนผมอ่ะบอกว่าเฮ้ยจริงๆหลับในรถอ่ะเปิดแอร์แม่งอันตรายมากเลยคือมันตายได้เลยนะเว้ยผมบอกเฮ้ยเชี่ยจริงเหรอ หลับในรถมันจะตายได้ไงมันเปิดแอร์อยู่ใช่ป่ะมันบอกว่าจริงๆอ่ะการนอนในรถอ่ะ คือท่อไอเสียเนี่ยมันปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมาใช่ป่ะแต่ไอระบบแอร์ของรถอ่ะมันจะดูดไอพวกก๊าซพวกนี้เข้ามาผมว่าอ้าวชิบหายแล้วคือแล้วก็คือไปเปิด Google อ่านแม่งหลอนเลยทีนี้แบบไม่กล้านอนเลยแบบ กำลังง่วงๆอยู่สรุปคือหายง่วงเลยเนี่ยได้กาแฟเริ่มฟื้นแล้วคือตอนแรกมันแบบซึมๆผมไม่รู้นะว่าสาเหตุหนึ่งที่เราแบบเวลาเราขับรถยนต์อ่ะแล้วมันรู้สึกเพลียๆง่วงๆอ่ะมันเป็นพวกแบบก๊าซคาร์บอนพวกนี้หรือเปล่าที่แบบเวลาเราขับรถนานๆแล้วแม่งแบบ เพลียหาวตลอดเวลามันเป็นแบบออกซิเจนไม่พอหรือเปล่าน่าจะเป็นพวกเหตุผลพวกนี้ทำให้ร่างกายเราแม่งรู้สึกไม่สดชื่น วันนี้คงเป็นวันเปื่อยอีกวันหนึ่งที่ผมจะใช้ machine เข้ามาช่วยครับคือวันนี้ขี้เกียจแบบโฟกัสขี้เกียจจัดระเบียบท่าร่างกายมากเลย เป็นวันที่แบบเปื่อยครับพอมันง่วงมัน ร่างกายมันไม่ได้แบบเต็มร้อยอ่ะ ก็ ใช้ machine ช่วยครับอย่างน้อย การเล่นของเราเนี่ยมันก็โดนอ่ะโดนง่ายกว่าเล่นพวกดัมเบลพวกเครื่อง เนี่ยเราแค่นั่งแล้วก็ปรับท่าให้มันถูก แล้วก็ดันให้ เท่าที่เราจะมีแรงดัน แต่ก็มาตรฐานครับ น่าจะประมาณ 4-5 เซตต่อท่าเหมือนเดิมประมาณ5เซต วันนี้จะจบประมาณ25เซต เล่นอกอย่างเดียว ผมบอกเลยนะว่าแม่งต้องมีอาการเนี้ยทุกคนอะอาการแบบวันเปื่อยวันเฉื่อยวันที่แบบว่ามาถึงยิมแล้วแม่งแบบหาวง่วงซะแล้วอะแบบยังไม่ทันเล่นเลย หมดพลังอะไรเงี้ยเจอทุกคนครับผมก็เป็น เนี่ยอย่างมาวันนี้คือถามว่ามันมีแรงไหมมันก็มีแหละแต่ว่ามันรู้สึกแบบไม่เต็มร้อยอ่ะแต่เราก็แบบอ่ะยกแม่งไปให้มันแบบให้มันจบวันนี้ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะแบบว่าไปนอนให้มันดีหรือแบบว่าเตรียมตัวให้มันพร้อมมันก็จะแบบมันก็จะ feel ดีกว่านี้ นะวันนี้ก็เอาแบบเอาเท่าที่ไหวอ่ะ แต่ก็คือจะเล่นจบตามโปรแกรมแหละครับ จัดให้แม่งจบไป ไหนๆมาถึงแล้ว แต่เชื่อป่ะว่าสมัยที่ผมแบบว่าขอพ่อสมัครฟิตเนสแรกๆอ่ะมีอยู่เดือนนึงเว้ยผมไม่บอกแล้วกันว่าที่ไหน ผมเข้าไปอยู่2 ครั้งอ่ะ แล้วแม่งคือแบบเข้าไปคือไม่ได้เล่นด้วยนะเว้ย ไปกดน้ำอัดลม แล้วก็มากินอ่ะ แล้วก็หลับอยู่ตรงโซฟาตื่นมาแบบชั่วโมงนึงแล้วเหรอกลับบ้านดีกว่าไม่ไหวแล้วแบบโอ้โหโคตรรู้สึกผิดเลยตอนนั้นคือแบบพ่ออุตส่าห์สมัครฟิตเนสให้แล้วก็แบบไปอยู่ประมาณแบบ 2-3 ครั้งอ่ะไปเล่นครั้งนึงมั้งแล้วก็อีก2 ครั้งก็แบบ ไปกดน้ำแล้วก็นอนโซฟาสบาย <laughs> แม่งเสียดายตังค์ที่แม่งสำหรับผมนะไอ้ machine เล่นอกเครื่องนี้มันคล้ายกับวิดพื้นที่สุดแล้วคือวิดพื้นน่ะเราจะกางมืออย่างนี้ใช่ป่ะเป็นลูกศร ไม่ใช่ตัวทีอย่างนี้นะเราไม่ได้วิดพื้นเป็นตัวทีอย่างนี้ถูกป่ะเราวิดพื้นนี่ศอกเราจะอยู่ประมาณนี้เหมือนลูกศรอ่ะตรงนี้คือกลางลูกศรใช่ป่ะตรงนี้คือเนี่ยหัวลูกศรมันจะโค้งมันจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ป่ะเหมือนกันเลยจับไอ้เครื่องเนี้ยเหมือนวิดพื้นเลยเห็นนะเนี่ยวางมือเหมือนกันเลย วางประมาณเนี้ยให้ฝ่ามือกว้างกว่าหัวไหล่ แล้วก็ดัน แต่ มันจะไม่เหมือนการเล่นดัมเบลไง การเล่นดัมเบลมันจะมีแบบว่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูมันจะมีบีบเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม อกมันจะบีบเข้ามาหาด้วยกันหรือบางคนเขาก็จะเล่นแบบ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันให้รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเค้นขึ้นมาได้ แต่แรกๆเวลาเล่นอ่ะผมจะชอบ feel แบบอย่างนี้มากกว่าบีบเข้ามานิดนึง แล้วก็ลง บีบเข้ามานิดนึง แล้วก็ยืดอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้มันก็คือใครที่เล่นอกเป็นแล้วเนี่ยก็แค่แบบเชิดหน้าอกให้มันขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ดัน แล้วก็ต้านช้าๆหน่อย เนี่ยแค่นี้โดนแล้ว machine วันนี้เอาตาม feel เลยเครื่องไหนว่างใส่เครื่องนั้น แรงไปหน่อยแรงไปหน่อย เนี่ยพอเวลาเล่นพวก machine นะมันจะต้องแบบต้านเอาไว้ตอนแบบเกือบสุดด้วยนะคือถ้าปล่อยสุดมันจะกระแทกอย่างเงี้ย เราเป็นคนแบบว่าไม่ได้รุนแรงไม่ได้ hardcore ขนาดนั้นไม่ได้แบบวางเหล็ก ไม่ได้วางแรงร้องดังอะไรเงี้ยแบบเอสเอสเอส หลายคนสงสัยเว้ยว่าทำไมพวกเล่นกล้ามมันต้องร้องแบบ S S ish ish เนี่ยคือคุณลองไปยกของหนักๆนะแล้วไม่ออกมาหรือว่าไม่ S ไม่แบบ เหมือนนักมวยอะถ้าต่อยปุ๊บแล้วไม่ร้องเสียงไม่ออกเนี้ย คืออะไรรู้ป่ะมันจะหน้ามืดจะเป็นลมเพราะว่ามันเกิดแรงดันเวลาเราออกแรงหนักมากๆคุณเคยเห็นนักยกน้ำหนักมาก่อน พอเขาเข้าท่ากำลังคลีนใช่ป่ะปุ๊บแล้วเวลา jerk อะเวลา jerk คือมันต้องแบบปุ๊บขึ้นอย่างนี้ใช่ป่ะ มันจะต้องแบบ คายลมออกมาจากพวกช่องท้องอ่ะเพราะไม่งั้นแรงดันในช่องท้องมันจะทำให้แบบ หูอื้อลมมันจะออกหูมันจะแบบคือลมในท้องมันพยายามจะหาที่ออกอ่ะแล้วเราไม่แบบ S หรือแบบร้องอื้ออะไรพวกนี้ออกมามันจะเกิดภาวะแรงดันสูงครับแล้วก็หน้ามืดเป็นลมได้ บางทีอ่ะขนาดว่าคนหายใจถูกต้องนะเล่นพวก deadlift เงี้ยปุ๊บ แล้วพอวางให้ปึ้งปุ๊บมันจะ delay แป๊บหนึ่งเว้ย แล้วพอจังหวะที่กลับมายืนขึ้นอ่ะบางคนจะเซเราเคยเห็นนะบางคนจะเซแล้วก็หงายหลังไปเลย มันเป็นภาวะเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเตะปลั๊กอ่ะปลั๊กหลุดอ่ะแบบปุ๊บแล้วก็หน้ามืดหัวอาจจะแบบไปกระแทกพื้นได้เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเล่นอะไรก็ตามที่มันหนักๆอ่ะอย่าไปกั้นหายใจ คายลมออกมาเล่นมุมย้อนแสงบ้างเป็นวัยรุ่นย้อนแสงเท่ๆ เอา เค้นแบบนมเป็นลูกเลย เช็คของหน่อยเช็คของเช็คของ อิชอิชอิช ท่านี้มันเล่นแล้วอกโคตรนูนอะ บอกเลยนะวันนี้ออกยิมไปเนี่ยจากเดิมนม Cup D จะเป็น Cup E เลยครับเนี่ยโอ้โหเป็นลูกเลยเนี่ยเค้นมา ถามว่าทำไมต้องเล่นทีละข้างครับเพราะว่าเดี๋ยวนมไม่เท่ากัน <laughs> อันนี้มันก็จะแบบ เกร็งกล้ามเนื้ออกได้แบบ ทีละข้างไงมันจะจับโฟกัสง่ายกว่า มันจะเทความรู้สึกไป กับนมทีละข้างได้ง่าย เล่นสองข้างเดี๋ยวออกแรงไม่เท่ากันเดี๋ยวนมเบี้ยว นี่เป็นวิธีการ เสริมหน้าอกของผู้ชายสมัยนี้ครับ เค้นเข้าไปดูเป็นลูกเลยนี่ถ้ามีแก้วน้ำนี่วางแก้วน้ำได้เลยนะเนี่ย โคตร DIY เลยปกติคือจริงๆเขาออกแบบมาให้เล่นสองข้างพร้อมกันแหละ แต่ว่าเรามันเก่าแล้วไง เรามันช่ำแล้ว <laughs> พูดเล่นนะครับ จริงๆมันจะมีมุมเนี้ย มุมที่เล่นตัว อกด้านในเนี่ยคือเราจะหันข้างเข้าเครื่องอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็จะดัน เนี่ยบีบเข้าหาอกด้านในของเราฟึบจะต้องนั่งเฉียงๆหน่อย แต่ว่าวันนี้ผมจะเล่นเป็นมุมแบบ มุมเหมือนเล่นไอตัวบาร์อกกลางแหละแต่ว่าจะเล่นทีละข้างเพราะว่าเดี๋ยวนมไม่เท่ากัน นี่ให้ดูใกล้ๆเห็นไหมนูนเป็นลูกเลยเนี่ยจับเนี่ยโหฝ่ามือนี่ไม่มิดบอกเลย ครับ E ต้องมีครับ <laughs> ต้องไปหายกทรงใส่บ้างแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ของแท้ครับทั้งนูนทั้งกลมทั้งชิดเนี่ยต้องนี่เลยครับเล่นอก ถามว่าผู้หญิงเนี่ยเล่นพวกเนี้ยได้ไหมมันจะทำให้หน้าอกใหญ่ขึ้นไหมจะทำให้แบบจาก cup C ไป cup D cup E อะไรอย่างนี้ได้ไหม มันไม่เหมือนกันครับ <laughs> คือถ้าอยากให้เนื้ออกแบบแน่นกระชับอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบความคล้อยความอะไรมันน้อยลงอ่ะโอเคเราออกกำลังกายเล่นพวกแบบท่าอกท่านอนดันได้แต่ถ้าอยากได้แบบ กลมนิ่ม ทรงคล้อยตามธรรมชาติเนี่ยครับก็หาคลินิกได้เลยครับแล้วก็เตรียมเงิน <laughs> เสริมอย่างเดียวครับคือถ้าจะเอาแบบธรรมชาติแล้วก็นิ่มแบบนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปเสริมแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ความกระชับบางคนแบบอกคล้อยอกแบบเนื้อแบบไม่ค่อยมีเนื้อไม่แน่นเนี่ยเราเล่นพวกนี้ได้เสริมได้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ใหญ่ขึ้นนึกออกไหมโอเคมันจะทำให้แบบว่ารอบอกอ่ะมันอาจ จะกว้างขึ้น มีความแบบตรงเนี้ยแน่นขึ้นแล้วก็ถ้าอยากจะได้เรื่องของตัว cup อ่ะ cup C cup E B อะไรก็ ไปทำครับไปทำ <laughs> ช่วยได้สุดละเป็นผู้ชายอย่าไปน้อยหน้าครับอย่างน้อยเราต้อง cup D นี่ เล่นเข้าไป นมจะได้ใหญ่ๆ เอื้อ นี่ครับโหอย่างเค้นเลย แทบระเบิด ดูด้านข้างครับมา ฟูฟู นี่เต็มเต็มแน่นแน่น ของแท้ของแท้ สาระบ้าง <laughs> เวลาเล่นพวก machine นะจะเป็นแบบ plate load อย่างนี้ก็ได้ใส่แผ่นหรือว่าจะเป็นตัวที่มันแบบเป็นเหล็กเสียบน้ำหนักอ่ะ เวลาสมมุติเล่นอกบนใช่ป่ะให้ตัว grip อะตัวบาร์เนี่ยมันอยู่ช่วงประมาณอกบนอะฝ่ามือเรามันจะอยู่ประมาณนี้พอดีครับแล้วก็จับเนี่ยกว้างกว่าหัวไหล่นิดนึงอ่ะเอาตาม feel เลยบางทีบาร์เนี่ยมันจะเป็นบาร์ตรงแต่ผมรู้สึกว่าบาร์เฉียงจะดีกว่านะบาร์เฉียงมันจะจับแล้วรู้สึกว่าเข้าข้อมือมากกว่าเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ท่านั่งครับเวลาเซตท่านั่งเนี่ยปกติเรานั่งอย่างนี้ใช่ป่ะยืดตัวขึ้นเชิดอกขึ้นยกอกปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัวหลังเนี่ย แอนขึ้นมาจากเบาะครับตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่แบบมือลอดได้แล้วก็เอาสะบักเนี่ยยันเบาะไว้เนี่ยนะอกมันจะอยู่ท่าอย่างนี้แล้วเราก็เอาขายันพื้นครับ ถ้าเกิดว่าเล่นแบบหนักๆหน่อยนะ 6-8 ทีหมดแรงอ่ะก็อาจจะพักเซตสักประมาณ 2-3 นาทีไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะเล่นได้แบบไม่เข้มข้นคืออาจจะแบบยกแป๊บๆแล้วแบบไม่ถึง6ทีก็ได้ เพราะฉะนั้นพักก็พักสักประมาณ2นาทีอย่างเงี้ยให้กล้ามเนื้อมันเริ่มแบบคลายตัวแบบ มันมีแรงสำหรับเซตต่อไป มาปั๊มได้เลย ปิดท้ายวันนี้เป็นเคเบิลครับเล่นอกนี่เล่นอกมุมนี้เป็นมุมกดลงก่อนก็เล่นมุมนี้2เซตครับ ก็นะวันนี้วันเปื่อยๆครับ เล่นแค่5ท่าแล้วเป็น machine หมดเลย คือไม่ต้องแบบมาโฟกัสอะไรเข้าเครื่องแล้วก็ใส่เลย ท่าละ5เซตรวมกันทั้งหมดวันนี้ก็25เซตครับ ประมาณนี้ อกตึงไปหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเหลืออีกมุมนึง เหลือมุมเล่นอกบนครับเคเบิล อีก3เซตมุมนี้3เซตสุดท้าย มามุมสุดท้ายของวันนี้ครับอกบน ปึ๊บเชิดอกหน่อย มา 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 เล่นคนเดียวต้องบิวเอง มา มา มาได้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  มา สามทีสามทีสามที หนึ่ง สองสองสองทีสองที ทีหนึ่ง จบ มาเดินงานมอเตอร์โชว์ครับบรรยากาศขาว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พาไปดูรถซิ่งวันนี้ฮะ
ทำไมคุณพูดไทยได้ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยอยู่ไทยมาหลายปีแล้ว
<laughs> ขอภาษาไทย4คำครับ4คำ4คำ
ข้าวมันไก่อยู่ไหน
<laughs> ข้าวมันไก่อะ
เออข้าวมันไก่
อ๋อซิ่งกันใหญ่เลยดู โอ้โห เฮ้ยคันนี้เอาเรื่องเหรอเนี่ยดูดิ เขียวแบบสวยเลยอะ ยังดู คอเวตคันนี้หล่อจัดเลยว่ะเพื่อน ดูดิ เฮ้ยรถอะไรครับเนี่ยไม่เคยเห็นเลย โอ้ยงามงามครับคันนี้ ผมกำลังหาอะไรแบบสวยๆ งามๆ แบบที่พวกเพื่อนๆ อยากเห็นกันนะแต่ว่ายังไม่เจอเลย เดี๋ยวกำลังเดินหาถ่ายให้อยู่ มีแต่รถไงพอมีแต่รถมันก็จะแบบว่า โอ้โหนะ ไหนๆมางานมอเตอร์โชว์ทั้งทีแม่งถ่ายแต่รถ มันต้องมีสาวๆบ้าง
133 กิโลกรัม จี๊ปกลาดิเอเตอร์มาพร้อมด้วยขุมกำลังแรงเพนตาสตาร์ 3
ตอบสนองต่อการแสดงผลและประมวลผลได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งเติมเต็มความสุขไปอีกขั้น
แอคไว้นะ แอคไว้ <laughs> บูธนี้ครับ <laughs> อ่ะวันนี้คือแบบมื้อเดียวอยู่ยาวๆเลยตั้งแต่เช้าก็สุกี้ตีน้อยไป แล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรครับกินกาแฟเพิ่มเติมแค่นี้แต่คิดว่าวันนี้น่าจะจบประมาณนี้แหละไม่ได้กินอะไรแล้วก็ แคลมันน่าจะไม่เกินนั้นแล้วก็ เนี่ยมาเดินมอเตอร์โชว์ครับก็ให้ดูบรรยากาศดูอะไรสวยๆงามๆไปนะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ